ครับก็สวัสดีนะครับ ก็พบกัน เช่นเคยนะครับกับ BT Channel นะครับ พ้อกับอ้ายฺบุญเถิงคือเก่านะครับ วันนี้ก็จะ พาท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับ ใบก้ามปูหมักนะสูตรพิเศษนะครับ วันนี้ ก็ครบประมาณ1เดือนนะครับหมักไว้ประมาณ1เดือนนะครับอันนี้เป็นสูตรพิเศษที่ผมทำนะครับอยู่ใน วงบ่อนี้นะครับ ในวงบ่อตรงนี้นะครับว่า เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับ จะว่ามันจะเป็นยังไง ก็สภาพนะครับ สภาพ อันนี้คือ หมักไว้ประมาณ1เดือนนะครับ สูตรนี้นะครับผม ทำเป็น หมักด้วยจุลินทรีย์นมสดนะครับนมสด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ บวกด้วยจุลินทรีย์จาวปวกนะครับ แล้วก็ ผสมกับ มูลสัตว์นะครับผสมกับมูลสัตว์ นะผสมกับมูลสัตว์เพื่อทำเป็น ใบก้ามปูหมักที่เป็น ปุ๋ยนะสูตรเข้มข้นนะครับปุ๋ยสูตรเข้มข้นสำหรับที่จะ ผสมกับดินปลูกอีกครั้งหนึ่งนะครับครับ สำหรับ วงบ่อนี้นะครับผมก็หมัก ใบก้ามปูนะครับใบก้ามปู แล้วก็มีจุลินทรีย์นมสด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็จุลินทรีย์ จาวปวกนะครับ3จุลินทรีย์นะครับใส่เข้าไปนะครับเป็นไงครับ3จุลินทรีย์นะครับ แล้วก็ผสมด้วยปุ๋ยนะครับปุ๋ยมูลสัตว์ มีปุ๋ยมูลสัตว์ด้วย ที่ผมทำนี้ที่มีปุ๋ยเพราะว่าต้องเวลา เอาไปปลูกก็ต้องผสมกับดินปลูกครั้งหนึ่งมันจะเป็นปุ๋ยมูลสัตว์สูตรเข้มข้นนะครับสูตรเข้มข้นด้วย นะครับเดี๋ยวเราก็จะ อันนี้ใช้เวลาหมักประมาณ1เดือนนะครับ1เดือน สภาพแบบนี้1เดือนเดี๋ยวก็จะนำไป ผึ่งแดดให้แห้งนะครับผึ่งแดดสัก3วันเดี๋ยวผมก็จะ ให้ดูนะครับว่าเราจะ เอา พลั่วนะมาตัก ให้ดูว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ ก็ดูนะครับ นี่นะครับ ดูสภาพนะครับ ดูสภาพของใบ ที่การหมักนะครับ ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับเป็นใบก้ามปู หมักมูลสัตว์นะครับสูตรเข้มข้นนะครับ สภาพนะครับ ภาพนะครับ1เดือนนะครับดูนะครับ โอ้สุดยอดนะครับสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตักนะครับ ก็ โอเคนะครับก็ค่อนข้างจะโอเค ก็ ครับก็จะ ผมก็จะเอาในวงบ่อนี้ทั้งหมดนะครับไปผึ่งแดดนะครับแล้วก็ เอาไว้ใช้นะผสมดินปลูก และก็ ใส่เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นะครับ ผมก็จะนำ ที่เป็น แบบนี้นะเอาไปผึ่งแดดนะครับ ครับตอนนี้เราก็นำมากองไว้ตรงบริเวณที่เราจะตากแดดนะครับ เราก็จะตากแดดไว้3 วันนะครับ แล้วก็จะเกลี่ยให้เสมอกันนะครับเพื่อที่จะผึ่งแดด ครับ เดี๋ยวก็จะตากแดดไว้นะครับประมาณ3 มื้อนะครับถึงจะมา เก็บนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามในช่วงต่อไปนะครับหลัง3 วันว่าสภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผม ครับ ตอนนี้ก็ ผมก็ตากแดดไว้ ประมาณ5 วันครับตากไว้5 วันแล้วนะครับ นี่ก็คือสภาพนะครับ สภาพที่เรา ผึ่งแดดไว้5 วันนะครับ ก็ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับแดดก็ไม่แรงเท่าไหร่ นะ5 วันสภาพก็จะเป็น ก็น่าจะโอเคนะครับก็ น่าจะได้แล้วเดี๋ยวก็จะให้ดูนะครับ ก็โอเคนะครับนี่คือ ตากไว้5 วันนะครับ ก็คงจะโอเคแล้วนะครับ นี่คือใบก้ามปูนะครับ หมักนะครับบวกกับมูลสัตว์นะครับบวกกับมูลสัตว์ ที่หมักนะครับ ครับเดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับก็คงจะนำไปใช้นะครับ ก็โอเคครับ นี่ครับ ยอดนะครับสุดยอดแล้วได้ทั้งใบก้ามปูนะครับแล้วก็มีทั้งมูลสัตว์นะครับมูลโคมูลไก่นะครับ แล้วก็ใส่กันเข้าไปบวกกันเข้าไป เดี๋ยวก็จะนำไปใส่กับต้นไม้แล้วก็จะแพ็คถุงนะครับ แพ็คถุงพอดีมีออเดอร์เข้ามาครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับให้กับ ช่อง อ้ายฺบุญเถิงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ